เหตุผลเรื่องการ
ครับ
เคลื่อนไหวเรื่องโรงไฟฟ้าสุราษฎร์ มีรายละเอียดยังไงนะ
เหตุผล เรื่อง การ คัดค้านการยุบเลิกโรงไฟฟ้า ที่เขาหัวควายจังหวัดสุราษฎร์ธานีเพราะว่า ประการที่ 1 ตามแผน PDP 2018 เดิม ของรัฐบาล ซึ่งผ่านมติคณะรัฐมนตรี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้น ได้มีการกำหนดให้สร้าง โรงไฟฟ้าที่เขาหัวควายจำนวน 1,400 เมกะวัตต์ 2 โรง โรงละ 700 เมกะวัตต์ เพื่อทดแทนโรงไฟฟ้าเขาหัวควายเดิม ที่หมดอายุลงจากเดิมที่เคยผลิตได้ 240 เมกะวัตต์ บัดนี้เหลือ 0 เมกะวัตต์ ภาครัฐจึงได้มีนโยบายที่จะให้ มีการสร้างโรงไฟฟ้าที่เขาหัวควาย 2 โรงจำนวน
สร้างที่เดิมใช่ไหม
สร้างที่เดิมครับและได้ผ่านการประชาพิจารณ์ จากชาวสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้ว ผ่าน EIA ผ่านสิ่งแวดล้อมเรียบร้อยแล้วและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้ลงทุนไปแล้วมากกว่า100 ล้านบาท
นี่เป็นดีเซลใช่ไหม
เป็นไม่ใช่ครับเป็นพลังก๊าซธรรมชาติ ซึ่งมีการถมที่ปรับที่ เรียบจำนวน7 ไร่เพื่อเตรียมก่อสร้างโรงไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแต่ปรากฏว่าเมื่อ ท่านอาจารย์พีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาคมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ปรากฏว่า มีการโยก สิทธิในการสร้างโรงไฟฟ้าของรัฐจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไปให้กับเอกชน และให้ไปสร้างที่จังหวัดราชบุรี ซึ่งตรงนี้จะส่งผลเสียต่อพี่น้องชาวภาคใต้ทั้ง14 จังหวัด 10 ล้านคนในอนาคตจะไม่มีความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้า เพราะ การที่สร้างโรงไฟฟ้า 1,400 เมกะวัตต์ที่สุราษฎร์ธานีนั้นเพื่อความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าของภาคใต้ทั้งฝั่งอันดามันและฝั่งอ่าวไทยทั้งตอนเหนือและตอนล่างซึ่งจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญอยู่ตรงกึ่งกลางพอดี ถ้าไปสร้างที่ราชบุรีและไปยกให้เอกชนถามว่ามีประโยชน์อะไรทับซ้อนหรือไม่ ทำไมต้องไปยกให้เอกชนและถ้าไปยกให้เอกชนแล้วค่าไฟจะแพงแพงแพงและแพงมากขึ้นอีกในอนาคตใช่หรือไม่ตรงนี้ประชาชนเสียประโยชน์อย่างแน่นอนแต่ปรากฏว่าข่าวสารนี้พี่น้องประชาชนชาวสุราษฎร์ก็เพิ่งรับรู้ เพราะไม่มีการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารมาก่อน ว่ามีการโยกโรงไฟฟ้าไปสร้างที่จังหวัดราชบุรี
การโยกนี่ใช้กฎระเบียบอะไรฮะโยก
ใช้อำนาจของกระทรวงพลังงานโดยผ่านสำนักงานนโยบายและแผนกระทรวงพลังงานเป็นคนพิจารณาตอนนี้กำลังดำเนินการเพื่อที่จะโยกไปให้กับบริษัทเอกชนที่จังหวัดราชบุรี ผมในฐานะที่เป็นลูกหลานชาวสุราษฎร์ธานีและเป็นลูกหลานคนปักใต้ จึง ได้รับทราบข้อมูลนี้จากสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เมื่อได้รับทราบข้อมูลข้อเท็จจริงอันนี้จึงได้ยื่นหนังสือคัดค้านต่อนายพีรพันธ์ สาลีรัฐวิภาค รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ยื่นคัดค้านทั้งที่ทำเนียบรัฐบาลทั้งที่มาที่เขาหัวควาย แต่รัฐมนตรีบอกว่า ผมไปเอาข้อมูลบ้าๆมาจากไหน ผมก็ได้ไปส่งหนังสือยืนยันที่ทำเนียบรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งว่าที่ผมได้นำมายื่นนั้นไม่ใช่เป็นข้อมูลบ้าๆแต่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นจริง ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตได้นำเสนอข้อเท็จจริงต่อท่านรัฐมนตรีแล้ว แต่ท่านรัฐมนตรีไม่ฟังกลับไปดำเนินการให้กระทรวงพลังงานยกให้กับบริษัทเอกชนใช่หรือไม่ และให้บริษัทเอกชนไปสร้างที่ราชบุรีจริงหรือไม่ แต่ความเป็นจริงมันกำลังจะเป็นอย่างนั้น พวกเราในฐานะลูกหลานคนสุราษฎร์ประชาชนผู้ใช้สิทธิ์ เป็นผู้ที่เสียภาษีจึงขอคัดค้านในกรณีนี้ และมีพี่น้องประชาชนร่วมกัน ลงชื่อโดยการสแกนใน QR code ของผ่าน Google Form ผ่าน QR code นี้เพื่อลงชื่อกันคัดค้าน 1. คัดค้านการโยกย้ายโรงไฟฟ้าจากสุราษฎร์ธานีไปให้เอกชนที่ราชบุรี 2. คัดค้านการที่ค่าไฟแพงขอให้มีการสอบสวนอย่างเร่งด่วน และสุดท้ายก็คือเรียกร้องให้ปปช.รีบเร่งสรุปสำนวนในกรณีนี้ เพราะปรากฏว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้รับเรื่องนี้เพื่อสอบสวนข้อเท็จจริง ทั้งกรณีการย้ายโรงไฟฟ้าจากสุราษฎร์ไปราชบุรี และกรณีที่ค่าไฟแพง ผมได้ไปให้การกับปปช.แล้ว และตัวแทนของสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสหภาพการไฟฟ้านครหลวง ผู้แทนจาก การไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ได้ไปให้การกับปปช.แล้ว เราจึงไปเร่งปปช.ให้รีบสรุปสำนวนนี้ว่าใครมีการทุจริตหรือไม่อย่างไร
ก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากที่ครม.อนุมัติเนี่ยทางการไฟฟ้าได้ดำเนินการ
นี่ก็ยัง
อะไรไปบ้างแล้วอ่ะ
การไฟฟ้าได้ไปชี้แจงข้อเท็จจริง กับนายประเสริฐสินสุขประเสริฐปลัดกระทรวงพลังงาน แต่นายประเสริฐ ใช้ วิธีการเผด็จการ บอกว่าตัวแทนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ต้องชี้แจงอะไร ขอให้ดำเนินการตามที่ กระทรวงมีนโยบาย คือให้ไปสร้างที่ ราชบุรีและให้เป็นสิทธิ์ของเอกชน ซึ่งตรงนี้ เป็นสิ่งที่ส่อนัยยะอย่างชัดเจนว่าส่อว่า มีการทุจริตหรือไม่
เราประสานกับทาง สหภาพกฟผ.ไหม
ครับสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ได้เคลื่อนไหวในนามของสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตสหภาพการไฟฟ้านครหลวงสหภาพการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้มีการยื่นหนังสือต่อทางรัฐมนตรี และยื่นหนังสือต่อทางปลัดกระทรวงเพื่อคัดค้านในเรื่องนี้แล้ว
ที่ ราชบุรีเนี่ยถ้า หากว่าไปสร้างที่โน่นต้องทำ EIA ใหม่ไหม
ผมไม่ทราบครับเพราะว่าเป็นเรื่องของที่โน่นแต่โดยหลักการแล้วก็ต้องทำเหมือนกัน
อ๋อ ที่ราชบุรีที่สุราษฎร์เนี่ยทำ EIA ไหม
ผ่าน EIA เรียบร้อยผ่านประชาพิจารณ์เรียบร้อย
ผ่านแล้ว อืม
นะครับและกฟผ.ได้ลงทุนมากกว่า100 ล้านบาทในการซื้อที่ดินเพิ่มเติม
อืม
ในการถมที่เรียบร้อยแล้วและโรงไฟฟ้าเขาวัวควายเดิม240 เมกะวัตต์ก็รื้อถอนทิ้งเป็นเศษเหล็กเรียบร้อยแล้วปัจจุบันโรงไฟฟ้าเขาวัวควายไม่มีกำลังการผลิตไฟฟ้าแม้แต่นิดเดียวรอการสร้างโรงไฟฟ้าใหม่ถ้าไม่ได้สร้างโรงไฟฟ้าที่สุราษฎร์ธานีจะเกิดอะไรขึ้น ในอนาคต ภาคใต้จะสูญเสียความมั่นคงทางพลังงานและอาจจะเกิดไฟดับเหมือนกับปี 2556 ได้ และ ถ้าภาคใต้สูญเสียความมั่นคงทางพลังงานจะส่งผลเสียต่อภาคท่องเที่ยว ซึ่งนำรายได้เข้าประเทศปีละนับแสนล้านบาทภาคอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรรมและ โรงพยาบาลอาจจะไฟดับได้